จำไว้นะ เกิดเป็นผู้หญิงจะดูดีดูสวยที่สุดในตอนที่ทำ3อย่างนี้ ยิ่งทำก็ยิ่งมีเสน่ห์และยิ่งดูแพง 1. รักตัวเองมากพอ เพราะการที่คุณรักตัวเองมากพอ ใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเอง แม้ว่าคุณจะอายุมากแล้ว แต่คุณก็จะดูดี ดูสวยมากๆ และคุณจะอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ หาความรู้ให้ตัวเองอยู่เสมอ ทำให้ตัวเองเป็นคนเก่ง ทันคนอยู่เสมอ และถ้าคุณเป็นคนเก่งและรักตัวเองมากพอ เมื่อมีผู้ชายเข้ามาในชีวิต คุณจะดูออกได้เลยว่า คนคนนั้นเขาจริงใจหรือแค่แกล้งรัก เพราะผู้ชายที่จะมาเป็นคู่ชีวิตคุณ เขาก็ต้องรักคุณมากพอ มากพอกับที่คุณรักตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ชายคนนั้น เขาไม่ใช่สำหรับคุณ ไม่ตรงใจคุณ คุณก็จะสามารถตัดออกจากชีวิตได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นการที่คุณรักตัวเองมากพอ คุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำให้ความรักที่มีให้ตัวเองมันลดน้อยลง และคุณจะดูดีมากในตอนที่คุณรักตัวเอง 2. กล้าที่จะออกจากความสัมพันธ์ที่มันห่วยๆ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี ถ้าคุณเดินจากมันไปได้ คุณก็จะหมดทุกข์ จะดูดีดูสง่าขึ้นมากๆ ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเสียใจ ความสัมพันธ์ที่ไม่เคารพกัน คนรักไปมีคนใหม่ นอกใจกันซ้ำๆ แล้วคุณก็ต้องเสียใจอยู่เรื่อยๆ และถ้าคุณเป็นคนที่กล้าเดินออกจากสิ่งเหล่านี้ คุณคือคนที่แกร่งมากๆ ถ้าคุณผ่านเรื่องเหล่านี้ไปได้ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว เราต้องรักตัวเองให้เป็น เรามีคุณค่าในตัวเองอยู่เสมอ อย่าไปยอมเขาหมดทุกอย่าง แม้จะรักเขามากแค่ไหน เราก็ต้องมีศักดิ์ศรีมากพอ เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน toxic อยู่ห่างไว้จะดีที่สุด แล้วชีวิตจะดีขึ้นมาก 3. ชัดเจนกับใจตัวเอง การที่คุณเป็นผู้หญิงที่ชัดเจนกับความรู้สึก ชัดเจนกับตัวเอง ใจต้องการอะไรก็ทำแบบนั้น ผู้หญิงแบบนี้จะมีความสุขในชีวิตมากๆ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรแบบไหน มีเป้าหมายอะไรในชีวิต คาดหวังอะไรในอนาคต แล้วคุณชัดเจนกับความคิดกับความรู้สึกตัวเอง คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เพราะแน่นอนว่ามันจะทำให้คุณมีเป้าหมาย มีจุดยืนในตัวเอง และมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นว่าเขาจะมองคุณยังไง ไม่ต้องรอให้คนอื่นตัดสินว่ามันถูกหรือผิด ถ้าคุณคิดว่ามันดีและไม่เดือดร้อนคนอื่น คุณก็จงทำมัน แล้วคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่เลอค่า ดูสวย ดูแพงมากๆนะ